สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวหยางเช่าเว่ย เชื้อไทยชาวลีค่ะ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสำหรับชาวต่างประเทศ ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โควิด-19 เวลานานกว่า 1 ปีประมาณ 2 ปีตั้งแต่พ.ศ. 2563 โรคติดต่อที่น่ากลัวนี้ส่งให้ผลกระทบร้ายแรงอย่างมากในโลกแล้ว เนื่องจากโรคระบาดครั้งนี้มีผู้คนมากมายเสียชีวิตทุกวัน โดยเฉพาะในประเทศที่มีโรคระบาดรุนแรง มีผู้คนหลายร้อยหลายพันติดเชื้อทุกวัน ผู้ที่ติดเชื้อกำลังทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยและความลำบาก ตอนนี้ในสถานการณ์ที่การแพร่กระจายของไวรัสอย่างรวดเร็ว วิถีไทยในยุคโควิด-19 จะเป็นอย่างไร ประการแรก เพื่อลดการแพร่กระจายของไวรัส สถานที่ท่องเที่ยวและตลาดกลางคืนในประเทศไทยจะปิดให้บริการ เราทราบจากข่าวว่า รัฐบาลไทยประกาศปิดเกาะภูเก็ตเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ห้ามยานพาหนะและบุคคลทุกประเภทเข้าสู่ภูเก็ต ยกเว้นกรณีพิเศษที่รัฐบาลกำหนด หลังจากเกิดคลื่นลูกที่ 3 ของโรคระบาดในประเทศไทยเมื่อเร็วๆนี้ ตลาดนัดรถไฟรัชดา ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ตลาดแห่งนี้มีการขายอาหาร ช้อปปิ้ง การท่องเที่ยว และบาร์ เนื่องจากการคมนาคมที่สะดวก เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ประกาศจะปิดอย่างไม่มีกำหนด นอกจากที่กล่าวมาข้างต้น หลายพื้นที่ที่มีโรคระบาดรุนแรงจะยังคงปิดอยู่ คนไทยในพื้นที่เหล่านี้จะยังคงรักษามาตรการเคอร์ฟิวตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงตี 4 รัฐบาลยังประกาศห้ามชุมนุมเกิน 5 คน ห้ามรับประทานอาหารในร้านอาหาร สามารถบรรจุหรือนำกลับบ้านได้เท่านั้น ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประเทศไทยยังได้ปิดสถานเสริมความงาม สถานอาบอบนวด และสถานที่เล่นกีฬาหรือแข่งขันทั้งหมด ห้ามใช้สถานศึกษาทุกระดับระงับบริการในโรงเรียนฝึกหัดและกวดวิชา ดังนั้น ภายใต้สถานการณ์ที่โรคระบาดร้ายแรงเช่นนี้ คนไทยไม่สามารถเข้าสถานบันเทิงและสถานที่ที่มีผู้คนแออัด ให้อยู่แต่บ้านเท่านั้น คนไทยไม่สามารถออกบ้านถ้าไม่จำเป็น หากคนไทยต้องออกบ้านต้องสวมหน้ากาก เข้มงวดฆ่าเชื้อและวัดอุณหภูมิร่างกายเมื่อเข้าในสถานที่ต่างๆ อาหารในร้านอาหารสามารถสั่งกลับบ้านได้เท่านั้น นักเรียนและนักศึกษาสามารถเรียนออนไลน์ที่บ้านได้เท่านั้น เพราะว่าโควิด-19 วิถีไทยมีความเปลี่ยนแปลงมากมาย คนไทยไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระเหมือนเดิม โควิด-19 ทำให้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศท่องเที่ยวที่สวยงาม มีผลกระทบร้ายแรงอย่างมาก ตลาดกลางคืนในประเทศไทยไม่มีชีวิตชีวาอีกต่อไป แม้ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตในประเทศไทยสามารถขายอุปโภคและบริโภคตามปกติ แต่คนไทยไม่สามารถไปห้างสรรพสินค้าตามปกติ ฉันหวังว่าโควิด-19 ในประเทศไทยจะหายหมดเร็วๆ และคนไทยจะสามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ。